สวัสดีครับ จากเพจ 39 คัสตอมนะครับ ก็ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับ SR400 ปี 1993 นะครับ ก็ทรงเดิม แต่เป็นทรงเดิมซิ่งเลยนะครับคันนี้ ก็แจ้งก่อนนะครับ ก็ทางร้านของเรานะครับ ก็ขายรถเวียนในไทยนะครับ ไม่ใช่รถบิวเก็บงานใหม่ 100% นะครับ ก็จะมีบางจุดนะครับที่ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวมาดูรอบๆมาก่อนนะครับ คันนี้เป็นทรงเดิมนะครับ ปี 1993 ก็ของแต่งก็เยอะพอสมควรอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ ล้อหน้านะครับเป็นD.I.D. Japan นะครับ ก็ทำสี powder coat สีดำมานะครับ ก็ยางเป็น IRC นะครับ ยางหน้า แต่ก็ยางก็เริ่มมีรอยแตกแล้วนะครับ ก็รีวิวตามจริงนะครับ ยางก็ดอกก็ยังมีอยู่ โอเค ต่อไปนะครับ จานนะครับ จานเป็นตัวของปีใหม่นะครับ แต่ตัว ปั๊มล่างนะครับ เป็นของ Brembo นะครับ ตัวนี้ โอเค ก็บังโคลนเดิมนะครับบังโคลนหน้าเดิม ก็มีสนิมนะครับ ตามการใช้งาน เป็นจุดๆอย่างนี้นะครับ แต่ไม่มีบุบนะครับ ไม่มีแตก โอเค สายถักแต่งนะครับ แล้วก็ ยางหุ้มโช้คเดิมนะครับ ก็มาดูไฟหน้านะครับ ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีรอยนะครับคันนี้ โอเค ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าแต่ง ทรงเหลี่ยมนะครับ ก็ถ้วยไม้ฝั่งนี้สวยอยู่นะครับ แล้วก็ถ้วยไม้ฝั่งนี้มีรอยบุบตรงนี้นะครับ โอเค ต่อไปมือเบรกมือคลัตช์ไม่หักนะครับ โอเค ปั๊มบนไปของเดิมนะครับ กระจกกลมแต่งนะครับ งานไทยแล้วก็ตัว ไมล์ขึ้นครบนะครับ จับทริปใช้ได้ปกติ เช็คให้เรียบร้อย แล้วก็ตัวคันนี้มีแบตนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูกันระบบไฟอีกทีหนึ่ง ต่อไปมาดู ชุดสีนะครับ ก็คันนี้นะครับจะมีลักยิ้มตรงนี้นิดนึงนะครับ เจ้าของเดิมเขาใส่แฮนด์คาเฟ่มานะครับ ก็ ถ้าใครใส่แฮนด์คาเฟ่ไม่ได้ใส่ตัวกัน เลี้ยวนะครับ ก็จะโดนแบบนี้นะครับ มีสองฝั่งเลย แล้วก็จะมีสีพองตรงนี้นิดนึงนะครับ ถังก็ มีลักยิ้มนะครับ ลักยิ้มนี่นะครับสองฝั่ง ตำหนิมีตรงไหนก็แจ้งกันนะครับ จะไม่ได้มาต้องลาม <laughs> ดราม่ากันทีหลังเนาะ โอเค แต่โดยรวมสีสวยนะครับ นี่นะครับ เงาเลย โอเค กระเป๋าข้างนะครับ เป็นกระเป๋าข้างแต่งแล้วก็ทำหุ้มเคฟล่ามานะครับ หุ้มเคฟล่าทั้งสองฝั่งเลย ก็เบาะนะครับ เบาะเดิม แท้นะครับ เบาะเดิม ก็แก๊ปไม่แตกไม่หัก นี่นะครับ แล้วก็กันตก ทำ powder coat สีดำมานะครับ กันตก โอเค ต่อไปมาดูเครื่องดีกว่าครับ เครื่องเป็นปีเก่านะครับ 2S6 นะครับ อันนี้เลขเดิมโรงงานนะครับ ไม่ได้เจียลบเลขมานะครับ ขีดนี้ยังอยู่นะครับ ก็คาบู ผ้าปั๊มนะครับ อันนี้งานใหม่นะครับ อันนี้เบิกใหม่นะครับ ตัวนี้ ก็คอลีดก็เปลี่ยนให้นะครับ เปลี่ยนใหม่ เดินเบานิ่งๆนะครับ เครื่องนะครับ แห้งๆ ไม่เยิ้ม ก็ตัวฝาข้างนะครับทำสี powder coat สีดำมานะครับ ตัวนี้จะมีชุดบนนะครับ จะมีเสียงชุดบนนะครับ นิดนึงนะครับ ก็ ผมตั้งวาล์วแล้วก็เงียบมาเยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาฟังเสียงกันอีกทีนึงนะครับ ก็ ดังไม่มากนะครับ ต่อไป ท่อนะครับ เป็นท่อแต่งนะครับ ท่อเลื้อย ตรงนี้ แล้วก็ปลายเป็นไทเทเนียมนะครับตรงนี้ แค่ชุดท่อก็คุ้มแล้วนะครับคันนี้ ต่อไปเป็นพักเท้านะครับ พักเท้าเกียร์โยงนะครับ พักเท้าหลังก็มีครบนะครับ ตัว โช้คเป็นโช้คแต่งนะครับ แต่ดูแล้วน่าจะเป็นงานไทยนะครับ ติดรถมา ก็ ยางหลังก็เป็น IRC เหมือนกันนะครับ ก็ ดอกก็ดูเอานะครับ ก็ ยางก็เริ่มมี แตกแล้วนะครับ ไฟเลี้ยวหลังแต่งนะครับ ไฟท้ายแต่ง นี่ ก็ล้อหลังก็ทำสี powder coat มาเหมือนกันนะครับ D.I.D. Japan ก็โซ่สเตอร์นะครับ ก็ นี่นะครับ ใช้ได้อีกนานเลย โอเค พักเท้าข้างนี้มีนะครับ ก็มีตัวครอบสเตอร์แต่งนะครับนี่ โอเค ข้างนี้ก็ทำ powder coat สีดำมานะครับ ก็กรองแต่งนะครับ KNN ก็ ดูฝั่งนี้นะครับ โอเค คันนี้ไม่มีขาตั้งคู่นะครับ แล้วก็มีเกียร์โยงเดิมโรงงานนะครับ นี่นะครับ เครื่องฝั่งนี้ โอเค ก็มีเหลือลืมอีกอย่างนะครับ เป็นหูช้างแต่งนะครับ ไม่ใช่หูช้างเดิม ก็พยายามจะแจ้งให้เยอะที่สุดนะครับ ก็ตัว น็อตแต่งนะครับ โอเค มาดูระบบไฟนะครับ นี่นะครับ ระบบไฟ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟสถานะติดนะครับ ไปไฟเลี้ยวขวานะครับ ออกไป ไฟสูงไฟต่ำนะครับ สูงไฟต่ำติดครบ ไฟออกนะครับ แต่ มันสว่าง ไปหน่อย โอเค ไฟผ่าหมากนะครับ ไฟผ่าหมากติดครบ โอเคครับ ก็ มาดูเอกสารกันนะครับ ก็คันนี้เป็น Invoice สรรพสามิตนะครับ เช็คแล้วมีในระบบนะครับ แล้วก็เอกสารนะครับ จะเป็นสำเนาเพราะว่าตัวจริงหายนะครับ แต่อันเนี้ยคือ ไปตามกันถึงต้นขั้วเลยนะครับ ว่า รถคันนี้จริงเป็นสรรพสามิตจริงหรือเปล่านะครับ ก็ นี่นะครับ เอกสาร ก็เอกสารที่ผมบอกว่าตามต้นขั้วมานะครับ ก็จะมี เลขเครื่องเลขคอนะครับ ที่สรรพสามิตเขา เก็บเป็นข้อมูลไว้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็น สภาพแรกนะครับ ที่จดสรรพสามิต นี่นะครับ ก็ มีถ่ายสำเนาตัว ใบเสียสรรพสามิตมานะครับ ก็ถ้าใครจะเอาไปทำตัวจริงก็ทำได้นะครับ ก็เสียค่าคัดอีกประมาณ 3,500 นะครับ ก็เดี๋ยวผม ดำเนินการให้ แต่ถ้าขับอย่างนี้ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา ต่อไปมาดูเลขคอเลขเครื่องนะครับ <coughs> เลขเครื่องนะครับ 2H6 นะครับ 2H6 no number นะครับ ก็ เลขคอนะครับ 1JR 290612 นะครับ นี่นะครับ เลขเดิมโรงงานนะครับ ไม่ได้ตอกไม่ได้สวมมา ก็ ใครอยากดูไฟล์ในระบบก็ทักเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งให้ ต่อไปก็ มาดู คลิปเสียงกันดูครับ มาฟังคลิปเสียงกัน เครื่องเย็นๆนะครับ เดี๋ยวมาดู วัดรอบกันนะครับ บิดติดมือนะครับ มาฟังเสียงเครื่องนะครับ เครื่องไม่ควันนะครับ โอเคครับผมก็ ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาที่เพจได้นะครับ ก็เปิดราคาอยู่ที่ 63,500 บาทนะครับคันนี้ยังไม่รวมส่งนะครับ ก็ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ